ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านผ่านศึกพัฒนาหมู่ที่ 6 ตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ วันนี้มาชิมก๊วยเตี๋ยวน้ำใบหม่อนครับ วันนี้ก็มาเจอคุณหมอ รวมไทย 16 รพสต
บ้านหลวงไทยภาคกลาง16
16 นะครับแล้วเป็นไงบ้างคุณหมอทาน
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ มาครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
นะครับเขาเรียกก๊วยเตี๋ยว
ใบ
ก๊วยเตี๋ยวใบหม่อนน้ำใบหม่อน
น้ำใบหม่อนของป้าอะไรนะป้าอะไรนะ
ป้าสมยศ
ป้าสมยศนะครับ
ป้าสมยศลูกไทยสงฆ์
ป้าสมยศรุไทยสงฆ์วันนี้เราก็อยู่กับหัวหน้ารพสต
ครับ
นะครับ ก็เป็นเขตบริการของ
ใช่เขต
คุณหมออยู่แล้วนะ
รับผิดชอบ
เขตรับผิดชอบนะ
ครับ
ก็คือบ้าน 16 17 แล้วก็บ้าน 15 หรือบ้านผ่านศึกพัฒนา
ครับ ครับ
วันนี้ก็มา
ชิม
ชิม
ก๊วยเตี๋ยวใบหม่อนของป้า
ใบหม่อน
สมยศจ้ะ
ป้าสมยศนะครับ
สมยศ ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็อร่อยดี
คือเขาเปิดมา1 อาทิตย์แล้วนะ
เพิ่งไปมาหนึ่งอาทิตย์
แล้ววันนี้เพิ่ง
เพิ่งรู้แล้วก็
รู้มาเลย
น้องชวนแล้วก็มากินดูอร่อยดี
มากินเลย นะครับแล้วน้องสุ
อร่อยดีค่ะ
อร่อยดีนะ
ค่ะ
แล้วอย่าลืมชวนเพื่อนมาด้วยนะ
อร่อยดี ค่ะไม่แพง
ราคาก็ไม่แพง
ราคาก็ไม่แพง นี
ชามละ 30
่
<laughs> จานละ10 บาท
บาทเอง
ราคาไม่แพงด้วย
ราคาไม่แพงอร่อยแล้วก็ไม่ต้องปรุงได้
เออ
แล้ว
รสชาติกลมกล่อม
ตรงนี้ได้บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ
บรรยากาศนะ บรรยากาศนะครับ แล้วก็อีกอย่างคืออะไรนะคุณหมอ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางวัฒนธรรมเลยนะครับเพราะว่าจะไปวัดเขาแหลม
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
วัดเขาแหลมหรือวัดดอยจ้อ
ครับ
เลยวัดดอยจ้อก็จะเป็นต้นกำเนิดน้ำ
เขาเรียกว่าน้ำด้าน
เมย น้ำดั้นต้นกำเนิด
น้ำด้านของต้นแม่น้ำเมย
ต้นแม่น้ำเมยมันต้องผ่านก๊วยเตี๋ยวป้าอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ต้องผ่านอีก
ผ่านอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ ถ้ามาร้านนี้คือต้องตั้งใจมาเลย
ใช่
เพราะว่าออกจากห่างจากหมู่บ้านเท่าไหร่ครับคุณป้า
2 กิโลค่ะ
2 กิโลเมตรห่างจากหมู่บ้าน2 กิโลเมตรนะครับมาเส้นก็เรียกเส้นทางวัดเขาแหลม
ใช่
คือมาเที่ยวมาเส้นทางวัฒนธรรมคือมาเที่ยววัดเขาแหลมด้วย
ครับ
แล้วมาแวะชิม
ชิมก๊วยเตี๋ยวด้วย
ก๊วยเตี๋ยวและสิ่งที่สำคัญคือที่นี่เป็นจุดต้นกำเนิดแม่น้ำเมย
แม่น้ำเมย
คือเรียกน้ำดั้น
แล้วก็
นะครับ
ท่านผู้ที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็นว่าแม่น้ำเมยมันล่ออยู่ในถ้ำมา
อ๋อออกจากถ้ำมาเลย
ครับ ออกจากถ้ำมาครับ
มหัศจรรย์
ครับ
มหัศจรรย์
แล้วก็เหมือนเชื่อมถ้าเราผ่านข้างบนมันก็จะเหมือนกับสะพาน สะพานดินนะเนาะ
อืม
แล้วก็มันเป็นที่แปลกมากเลย
แปลกมากเลย
น่าดูมากครับ
น่าดูมากนะ
ครับ
ครับต้องก็
ถ้าคนที่ไม่ได้มาชมก็ ต้องมาไม่งั้นก็จะ
พลาดท่าเลย
เสียท่าเลย
แต่ที่ดีนี่
ครับ
ไปดูแล้วเหนื่อยแล้วแวะมาทานก๊วยเตี๋ยวที่นี่เลย
ใช่
นะครับต้องขอขอบคุณคุณหมอโรงพยาบาลรพสตบ้านโนนไทย16นะครับที่ให้ความรู้เบื้องต้นนะครับ อ้าวมา เดี๋ยวนะครับอยู่ตรงนั้นเลยครับป้าคุณป้าชื่ออะไรเอ่ย
ป้าสมยศค่ะ
ป้าสมยศ
จ้ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน15ค่ะ
15นะแต่ว่ามาตั้ง
จ้ะ
ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอยู่ที่สวน
จ้ะ จ้ะออกมาปลูกหม่อน
ห่างจากหมู่บ้านประมาณ2 กิโล
จ้า
คือก่อนที่จะไปวัดเขาแหลม
ค่ะ
ผ่านบ้านป้าแน่นอน
จ้า
แล้วมีแนวคิดยังไงที่ทำก๊วยเตี๋ยวใบไม้ใบหม่อน
ก็ใบหม่อนมันก็ปลอดไอ้ ยาอยู่แล้วเนาะเขาเลี้ยงไหมมานี่ก็มาคิดดูว่าเอาต้ม น้ำใบหม่อนทำน้ำก๊วยเตี๋ยวดูซิมันต่อสุขภาพเราบ้างไหมเราก็ทำกินดูก็อร่อยดีค่ะจ้า
อร่อยดีนะ ครับสูตรเขาว่าสูตรดั้งเดิมนี่มาจากอุดรใช่ไหมนะ
สูตรดั้งเดิมก็มาจากอุดรค่ะ เขาก็
ได้สูตรนี้มาเลย
จ้าแล้วก็มาลองทำกินดู
นะครับ
ต้มน้ำชาใบหม่อนก็อร่อยอยู่แล้วก็มาทำน้ำเป็นปรุงน้ำก๊วยเตี๋ยวดูก็ รสชาติดี
ดีนะ
จ้ะ
ก็เปิดสักหนึ่งอาทิตย์7 วันแล้ว
หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ
นะ
จ้ะ
แบบเป็นร้านแบบบ้านๆกันเอง
จ้ะ
นะพื้นที่บ้านแล้วก็นอกจากทานก๊วยเตี๋ยวใบหม่อนแล้ว ยังในไร่ยังชมสวน
ก็มีลาบ จ้า
ต้นหม่อน
มีหมอนเบอร์รี่มีอะไรมี
หม่อนเบอรี่ด้วย
มีค่ะมี
มีอะโวคาโดมีสวนด้วย
จ้า จ้า
นะครับนอกจากทานก๊วยเตี๋ยวเรายังมาเที่ยวสวนได้อีก
จ้า
แล้วดูวิธีการเลี้ยงไหม ใช่ไหมฮะ
จ้า
ดูวิธีการขั้นตอนเลี้ยงไหมนะครับ
มีผ้าไหมให้ชมทอพื้นบ้านมี
แล้ว มีผ้าไหมขายด้วยให้ชมด้วยครับ
จ้า
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้า
สมยศค่ะ
สมยศนะครับที่มาให้ความรู้ก๊วยเตี๋ยว
ก๊วยเตี๋ยวน้ำใบหม่อนค่ะ
น้ำใบหม่อน นะครับ แห่งแรกของ จังหวัดตาก
จ้าจ้า
โดยเฉพาะ อำเภอพบพระ
บ้านสิบจ้าอำเภอพบพระของบ้าน15ค่ะ
นะครับ ฝากอะไรถึงผู้ชมหน่อยเชิญชวนหน่อย
ก็
เชิญชวน
ขอเชิญชวนมาชิมด้วยตัวเองนะคะที่เข้ามาในวัดเขาแหลมนี้ทางผ่านทางนี้ก็ผ่านอยู่แล้วมีร้านเดียว ของป้าสมยศนะคะ ขอแวะชมชิ
ชิมได้
มได้ค่ะราคาถูก
ถูกกันเองนะครับ
จ้ะ
YouTube เที่ยวทั่วไทย Facebook ชวลิตสจมอไซค์ต้องขอขอบคุณคุณป้า
สมยศค่ะ
สมยศก๊วยเตี๋ยว
ก๊วยเตี๋ยวน้ำใบหม่อนเพื่อสุขภาพจ้ะ
น้ำ ใบหม่อนเพื่อสุขภาพ
จ้ะ
ถ้าเกิด โทรมาล่วงหน้าเบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรของ เอาของพ่อที่เบอร์โทรจะแฝงอยู่ตรงนั้น
เบอร์โทรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือมาง่ายๆก็คือมาจากเส้นทาง
<laughs> เบอร์โทร
บ้าน 15เลย
จ้า
มาวัดเขาแหลม
มาวัดเขาแหลม
ประมาณ2 กิโล
จ้า
นะครับ เราก็ขอ ลาผู้ชมแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเราจะมาเยี่ยมชมกันใหม่
ค่ะ ค่ะ